สำหรับความคืบหน้าการกู้เรือที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่าสุดกรมเจ้าท่าสั่งให้ตัดเชือกยุติการกู้เรือแล้วนะครับหลังเมื่อเช้านี้พบร่างของคนขับที่ท่าน้ำโรงพยาบาลศิริราชครับ นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยพร้อมกับนาวาโทรัชตะภกาฟุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวเพื่อยุติการกู้เรือเนื่องจากมีอุปสรรคเรื่องของกระแสน้ำที่ทำให้ไม่สามารถกู้เรือขึ้นมาได้ ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาพบร่างของนายสมชายทานกุลผู้ขับเรือแล้วจึงคาดว่าร่างของนางนฤมลที่เป็นภรรยาก็ไม่น่าจะติดอยู่ใต้เรือจึงขอยุติการกู้เรือในครั้งนี้ ส่วนเรือที่จมอยู่นั้นไม่เป็นอุปสรรคในการเดินเรือบรรทุกสินค้าเพราะว่าจมอยู่ใต้น้ำถึงยี่สิบเมตร หลังจากนี้ต้องรอให้ปริมาณน้ำลดลงและให้ผู้ประกอบการเดินเรือวางแผนกู้เรือต่อไป ขณะที่นายวรเทพสุวัจนกรเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำบอกว่าหลังจากปิดการเดินเรือบรรทุกสินค้าเป็นเวลาสี่วันเพื่อกู้เรือที่จมทำให้เรือบรรทุกสินค้าหลายลำไม่สามารถส่งสินค้าได้เกิดความเสียหายวันละสิบล้านบาทจึงต้องเปิดเส้นทางการเดินเรือตั้งแต่เย็นวันนี้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปครับ